เมื่อวานได้ไป แสดงธรรมที่ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ช่วงนี้ทาง ยุวพุทธิกสมาคม จัดบรรยายเป็นเป็นชุดเลยนะ เรื่องเอตทัคคะ เอตทัคคะก็คือบุคคลที่พระพุทธเจ้า ทรงยกย่องว่าเป็นเลิศ ในทางใดทางหนึ่ง ก็มีทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา แทบทั้งหมดเนี่ยเป็นพระริยบุคคล อย่างต่ำก็โสดาบัน และท่านเหล่านี้เนี่ยนะก็มีความสามารถพิเศษ โดดเด่นไปคนละทาง ส่วนใหญ่ ชาวพุทธเราก็รู้จักเอตทัคคะบางท่านที่มีชื่อเสียงเช่น พระสารีบุตรหรือว่าพระโมคคัลลานะ หรือว่าพระมหากัสสปะ แต่ที่จริงมีอีกหลายท่านทีเดียวนะ ที่ มีชีวิตแล้วก็ปฏิปทาที่น่าสนใจ แล้วก็มีความหลากหลายนะใน การดำเนินชีวิตแล้วก็ปฏิปทาด้วย อย่างบางท่านเนี่ยก็เป็นผู้ที่ ใฝ่ธรรมตั้งแต่หนุ่มตั้งแต่สาว บางท่านนี่ ทิ้งบ้านนะทิ้ง ว่าที่ เจ้าสาวนะตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ นะหนีเข้าป่าไปบวชเณรอย่างเช่นท่านเรวัตตะ อันนี้ก็เป็นเอตทัคคะด้านการอยู่ป่า แต่ก็มีหลายท่านนะที่ ใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วไป จนวัยชราหรือว่าจน อายุมากเลยก็ได้ ไม่ได้ยินดีในธรรมะ ซ้ำอาจจะเพลิดเพลินในชีวิตคฤหัสถ์ด้วยซ้ำ แต่ว่า ภายหลังเนี่ยก็ เจอเหตุร้าย ที่ทำให้ชีวิตเนี่ยหักเห เข้าหาธรรมะ แล้วก็ จนกระทั่งได้ค้นพบหนทางแห่งความดับทุกข์ แล้วก็ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเอตทัคคะนะด้านใดด้านหนึ่ง นั่นช่วงท่านเป็นชีวิตที่ควรศึกษานะแล้วก็นำไปเป็นแบบอย่าง สำหรับการปฏิบัติ ท่านหนึ่งที่น่าสนใจนะ แล้วก็ อาจจะเรียกว่ามีชีวิต ใกล้เคียงกับผู้คนมากมายในปัจจุบัน ท่านนั้นก็คือ พระโสนาเถรีนะ เดิมเนี่ยท่านก็เป็น เศรษฐินีนะ ก็ร่ำรวย อยู่ที่กรุงสาวัตถี ชีวิตนี้ก็เรียกว่า ราบรื่น แล้วก็เจริญรุ่งเรืองด้วยนะ จึงได้เป็นเศรษฐินี ชีวิตครอบครัวก็คงจะ สมหวัง ตัวท่านเองนี่ก็ มีสุขภาพดีนะ สามารถที่จะอยู่ได้นะจนกระทั่งถึงวัยชรา มีลูกนะลูกก็เติบโตกันเป็นหนุ่มเป็นสาว นะมีชีวิตที่ผาสุกกันทุกคนนะ ตัวท่านเองมีลูกเนี่ย บางคัมภีร์ก็ว่าสิบคนนะ บางคัมภีร์ก็ว่าสิบสี่นะ ก็คือ ชายเจ็ดหญิงเจ็ด แล้วก็ทั้งทั้งสิบสี่เนี่ยหรือทั้งสิบเนี่ยก็ ไม่มีใครสักคนที่ตายตั้งแต่เล็กนะคนโบราณเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมีลูกเยอะก็จริงแต่ว่าที่เหลือรอดมาจนโตจนแต่งงานเนี่ยโอ้ย มีน้อยนะ อาจจะเหลือสักครึ่งหนึ่ง เพราะสมัยก่อนนะการแพทย์การสาธารณสุขมันก็ไม่ดี เรียกว่าต้องอาศัยโชคทีเดียวกว่าลูกนี่จะ เติบโตมา จนเป็นผู้ใหญ่ แต่ท่านโสนานี่นะก็เรียกว่า ลูก ทุกคน นะ ก็ มีสุขภาพดีแล้วก็เติบโตจนกระทั่งมีครอบครัว กันทุกคนเลยไม่ว่าลูกชายลูกหญิง ชีวิตก็ราบรื่นมาทั้งถึงวัยชรา แล้ววันหนึ่งนะสามีก็เสียชีวิต ท่านก็เป็นหลักของครอบครัว แต่จู่ๆวันหนึ่งเนี่ยนะ ลูกๆก็พากันไปบอกแม่ว่าเนี่ย พ่อก็ตายไปแล้ว แม่จะเก็บทรัพย์สิน เงินทองไว้คนเดียวทำไมทำไมไม่แบ่งให้ลูกๆ กลัวว่าลูกจะเลี้ยงไม่ไหวเหรอ นะลูกพูดแบบนี้เนี่ย ท่านก็เลยอ่ะ เราก็อายุมากแล้ว จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นก็เลยแบ่งสมบัติ ให้กับลูกๆทุกคนเท่ากันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชายลูกหญิงได้เท่ากัน อันนี้ก็อาจจะ ต่างจากคนสมัยก่อนนะที่อาจจะให้น้ำหนัก กับลูกชายมากกว่าลูกสาวแต่ว่าท่านนี่ให้เท่ากันเลย ก็เรียกว่าเอาชีวิตเนี่ยฝากไว้กับลูกแล้ว นะพอแบ่งสมบัติให้ลูกเท่ากัน ท่านก็ ไปอยู่กับ ลูกชายคนโต แต่อยู่ได้ไม่เท่าไรนะ ไม่นานเนี่ยลูกสะใภ้ก็เกิดความอึดอัด ไม่พอใจ ว่าทำไมเนี่ย เราจึงต้องรับภาระเลี้ยงดู แม่ แม่สามี ก็ไปพูดหว่านล้อมนะลูก ไปหว่านล้อมสามีนะซึ่งเป็นลูกชายคนโตของท่านโสนา จนทั้งลูกชายก็เห็นด้วยนะ ว่าทำไมเราต้องรับภาระ หนักกว่าคนอื่นหนักกว่าลูกคนอื่น พอลูกสะใภ้เห็นว่าสามีเห็นด้วย วันหนึ่งก็เลย ไปพูดกับ แม่สามีคือท่านโสนาว่าเนี่ย ทำไมแม่เนี่ยถึงมาอยู่กับ บ้านเราหรือบ้านฉันเนี่ย ฝ่ายเดียว ในเมื่อสมบัติก็ได้เท่าๆกัน แม่ไม่รู้ทางไปบ้านลูกชายคนอื่นบ้างเหรอไม่มีทางไม่รู้ทางไปบ้านลูกคนอื่นบ้างหรือ พอได้ยินแบบนี้นะ ท่านโสนาก็ รู้ว่าเนี่ย ลูกเนี่ยไม่ยินดีที่จะให้เราอยู่ ถ้าเป็นแม่คนอื่นนะก็อาจจะ น้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าอาจจะเกิดความคับแค้น ว่า ไอ้นี่มันสมบัติของฉันนะฉันอุตส่าห์ให้ทำไมมา พูดแบบนี้กับฉัน แล้วก็คงจะโต้เถียงกันทะเลาะกัน ก็มีนะปัจจุบันเนี่ย เมื่อเร็วๆนี้เมื่อไม่หลายๆเมื่อเร็วๆนี้เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมี คุณลุงคนหนึ่งอายุมาก ก็แบ่งสมบัติให้ลูกๆเพราะไม่รู้ตัวเองจะตายเมื่อไหร่แบ่งให้หมดเลย ทั้งบ้านทั้งที่ดิน ก็คงจะมีเงินเก็บไว้บ้าง แต่ไม่มากวันหนึ่งก็ป่วยหนัก นะก็ต้องอาศัยเงินในการดูแลรักษาพยาบาล นะก็อาศัยเงิน ขอเงินจากลูก ทีแรกลูกก็ให้นะแต่ตอนตอนหลังนี้ลูกก็ไม่ยินดีที่จะให้ นะอิดออดต่างๆพ่อนี่ไม่พอใจมากนะวันหนึ่งก็ทะเลาะกัน พ่อนี่โมโหมากแค้นมากนะลูกอุตส่าห์เลี้ยงมา ตั้งแต่เล็กนะ โตแล้วก็ยังให้สมบัติแบ่งสมบัติแบ่งมรดกให้ แต่ว่ามา มีอาการแบบนี้แค้นมากนะ ยิงลูกตายเลย พอรู้ตัวเองทำอะไรลงไปก็เสียใจ นะอาจจะกลัวความผิดกลัวบาปกรรมก็จะไม่รู้ก็เลยยิงตัวเองตาย แต่ว่าท่านโสนาไม่มีแบบนี้นะ ท่านก็เห็นว่าในเมื่อลูก ลูกชายคนโตไม่ต้อนรับ ก็ไปอยู่กับลูกคนที่สอง อยู่ลูกคนที่สองไม่นานนะก็เจอปัญหาเดียวกัน ก็เลย ไปอยู่กับลูกคนที่สาม ท่านไม่เสียเวลามาต่อล้อต่อเถียง แล้วก็เจอแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ จนกระทั่งอยู่กับลูกคนสุดท้อง ก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ต้อนรับ ถ้าคนที่เป็นแม่เนี่ยนะถ้าเจอแบบนี้นี่ ก็คงจะเจ็บช้ำน้ำใจนะ เพราะว่าเลี้ยงลูกมาจนโต แต่ว่าหวังพึ่งลูกไม่ได้สักคน บางคนก็อาจจะกล บ่นกลด่าชะตากรรมว่าทำไมถึงต้องเป็นฉัน หรือไม่ก็ อาจจะฟ้องร้องประกาศป่าวประกาศให้คนในเมืองได้รู้ว่าลูกของฉันเป็นอย่างนี้ พูดง่ายคือจะเอาชนะให้ได้ แต่ว่าท่านโสนาไม่มีเลยนะ เหมือนกับว่าท่านเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักทำใจ นะเมื่อลูก ไม่ต้องการไม่ต้อนรับเมื่อลูกผลักไส นะ ท่านก็ หันไปหาทางอื่น ไม่มาเสียเวลาทุกข์ไม่มาเสียเวลาจมจมอยู่กับความคับแค้นน้อยเนื้อต่ำใจ ก็นับว่าชีวิตนี้หักเหนะ จากเศรษฐีกลายเป็นคนอนาถาเพราะไม่เหลืออะไรเลยจริงๆนะบ้านที่ดินทรัพย์สิน แล้วจะทำยังไงอ่ะ จะเป็นขอทานก็ใช่ที่ ก็นึกถึงพระนึกถึงวัดขึ้นมา เพราะว่า วัดนี้เป็นสถานที่ที่สามารถจะรองรับนะคนที่ไม่มีที่ไปได้ ท่านก็เลยตัดสินใจบวชนะบวชเป็นภิกษุณี นะสมัยนั้นมีภิกษุณีนะ แล้วก็สมัยนั้นเนี่ยก็มีวัดที่สามารถจะรองรับ คนที่ไม่มีทางไป คือไม่ได้รับบวชแต่เฉพาะคนที่มีศรัทธาที่จะปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ คนที่ไม่มีทางไปนะ ถ้ายินดีมาบวชแล้วก็อยู่ได้นะทางวัดก็ต้อนรับ ท่านก็เลยนะ ตัดสินใจออกบวช ไม่ได้ออกบวชด้วยศรัทธานะ แต่ว่าเพราะไม่มีทางไป นะ แต่ว่าเนื่องจากท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เมื่อบวชแล้วแม้ทีแรกจะไม่ศรัทธานะแต่ว่า ในเมื่อครองผ้าเหลืองแล้วก็ต้องทำหน้าที่ หน้าที่นี้ก็มีตั้งแต่การ ปฏิบัติธรรม ตามคำสอนครูบาอาจารย์ แล้วก็เนื่องจากเป็นภิกษุณี ผู้มีพรรษาน้อยก็ต้องอุปถากดูแล ภิกษุณีที่มีพรรษามากกว่าซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย เรียกว่าทั้งหมดก็ได้นะเป็น ภิกษุณีคราวลูกนะ ภิกษุณีที่เป็นภันเตเหล่านี้เนี่ยก็ จำจี้จำชัยท่าน บางแต่เนื่องจากท่านเป็นคนแก่นะ บางทีก็ทำอะไร เชื่องช้า บางทีทำอะไรก็ขาดตกบกพร่อง ก็เลยถูกลงโทษนะหรือบางทีก็ถูกบังคับให้ทำโน่นทำนี่ ท่านก็ไม่ปิดปากบ่นนะ พร้อมที่จะทำหน้าที่พร้อมที่จะทำงานตามที่ ภันเตสั่งขณะเดียวกันท่านก็ ไม่ทิ้งความเพียรไม่ทิ้งการปฏิบัติ ว่างเมื่อไหร่นะท่านก็ปฏิบัติ เพราะว่าคงจะรู้ว่าอยู่ได้ไม่นานเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็เลยตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ทำความเพียรตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำแล้วก็ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากภันเต มีคราวหนึ่งท่านได้รับมอบหมายให้ไปต้มน้ำร้อนนะ สมัยนั้นคงจะหนาวนะ ภิกษุณีเนี่ยจะอาบน้ำก็ต้องมีน้ำร้อน ก็ ท่านได้รับมอบหมายให้ต้มน้ำร้อน วันหนึ่งท่านก็ไป ทำหน้าที่เนี่ยไปอยู่ในครัว ระหว่างที่รอน้ำเดือด ท่านก็ ไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยเปล่าๆก็เดินจงกรมอยู่ในครัว นะเดินรอบเสา ระหว่างที่เดินจงกรมเนี่ยก็พิจารณาอาการสามสิบสอง คือพิจารณาร่างกายว่ามันประกอบไปด้วย ส่วนประกอบสามสิบสองอย่างอย่างที่เราสวดอยู่บ่อยๆนะเกสาโลมานาขาทันตาตะโจ นะ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อ ในการพิจารณาแบบนี้เนี่ยนะ ในด้านหนึ่งก็เพื่อทำให้เห็นความไม่สวยงามของร่างกาย นะพอเรามองเห็น ทะลุข้างในนะนึกถึงร่างของตัวเองเนี่ยตับไตไส้พุง ไอ้ร่างที่เคยเห็นว่าสวยงามนะผิวเนียน มันก็กลายเป็นของไม่สวยงามทำให้ ความยึดติดหลงไหลหรือว่าราคะในร่างของตัวเองเนี่ยมันเบาบาง ในด้านหนึ่งก็ทำให้จิตสงบนะนี่ก็เป็นสมถะ แต่ว่าท่านทำได้มากกว่านั้นนะท่านก็พิจารณาเป็นวิปัสสนาเลยว่าเนี่ย ไอ้ร่างกายนี่มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันเป็น มันเป็นแค่การประชุมกันของสิ่งต่างๆมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา พอพิจารณาแบบนี้นะ ปรากฏว่า ถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอจิตท่านเป็นสมาธิท่านก็เกิดปัญญาขึ้นมา เกิดปัญญาเนี่ยจนถึงขั้นบรรลุอรหัตผลเลย บรรลุอรหันต์เนี่ยขณะที่กำลัง ทำงานอยู่ในครัวนี่แหละ แล้วก็พุทธเจ้าก็มาปรากฏเป็นนิมิตนะ มาพูดว่าเนี่ย ผู้ที่รู้ธรรมสูงสุดเนี่ยนะ มีชีวิตเพียงแค่วันเดียวนะก็ประเสริฐกว่า ผู้ที่ไม่รู้ธรรมแต่ว่ามีอายุเป็นร้อยปี อันนี้ก็ท่านก็เป็นตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่างของ ผู้ที่ แม้อยู่ในวัยชราแล้วแต่ว่า เมื่อไม่ทิ้งความเพียรนะท่านก็สามารถที่จะค้นพบหนทางการดับทุกข์ได้ พระโสนาเถรีต่อมาก็ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าเป็นเอตทัคคะ ด้านปรารภความเพียร คือท่านเพียรมากนะ แม้ว่าจะบวชเมื่อแก่ ถ้าเราพิจารณาให้ดีนะ อาการที่ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้เนี่ย จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ย ก็คือการที่ถูกลูก ทั้งชายทั้งหญิงเนี่ย ผลักไส อันนี้คือความทุกข์ที่แสนสาหัสนะสำหรับคนที่เป็นแม่ คนที่เป็นแม่เนี่ยจะมีความทุกข์ใดที่แย่เท่ากับ การถูกลูกผลักไส ไม่ต้อนรับนี่คงจะไม่มีแล้วนะ อาจจะมีความทุกข์อีกบางอย่างสองอย่างที่หนักหนากว่านี้ แต่ว่าน้อยนะที่จะ มีความทุกข์ใดนะที่จะย่ำแย่สำหรับแม่เท่าการถูกลูกผลักไส แต่การที่ถูกลูกผลักไสนี่แหละนะมันกลายเป็นของดี เพราะว่าถ้าหากว่า ท่านมีลูกที่ดีนะต้อนรับแม่ดูแลแม่ นะ เอาใจใส่แม่ นะท่านก็คงจะ ไม่มีเหตุให้ต้องบวช ก็อาจจะ มีชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขตามประสาชาวโลก มีลูกแล้วก็มีหลาน แวดล้อมอบอุ่น และถึงเวลาจะตายก็มีลูกมีหลานมา แวดล้อมอยู่ข้างเตียง ตาย เหมือนคนทั่วไป แล้วก็กลับมาเกิดใหม่ เพราะว่ายังมี อวิชชายังมีกรรมที่จะต้องหนุนส่งให้ต้องมาเกิด แล้วถ้าเอาชีวิตท่านราบเรียบนะราบรื่น ไปจนถึงบั้นปลายชีวิตจนถึง สิ้นลมเนี่ย ก็คงไม่มีโอกาสได้มาพบธรรมะเพราะว่าใจท่านเนี่ยท่านไม่ได้สนใจธรรมะเลยเลย แต่ว่าเป็นเพราะเจอทุกข์นะแล้วก็เป็นทุกข์ที่รุนแรงด้วย นะทุกข์ชนิดนี้สามารถจะทำให้คนที่เป็นแม่บางคนนี่ คับแค้นใจ นะจนถึงขั้นอาจจะฆ่าตัวตายก็ได้ นะแต่ว่า สำหรับบางท่านอย่างท่านโซนานี่ความทุกข์แบบนี้แหละมันกลายเป็นของดี ผลักให้ท่านได้เข้าหาธรรมะ นะจนค้นพบหนทางความดับทุกข์ งั้นจะว่าไปเนี่ย ความทุกข์นี่มันก็มีประโยชน์นะ มันสามารถที่จะ ผลักเรา หรือว่า สายเรา ให้มาเจอธรรมะได้ คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยถ้าเอาชีวิตราบรื่น นะ มีอายุวรรณะสุขะพละมีครอบครัวที่อบอุ่น ก็คงจะ ไม่มาสนใจธรรมะเท่าไหร่ อาจจะมองคนที่เข้าวัดปฏิบัติธรรมว่ามีปัญหาอะไรเหรอนะ คนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่สนใจ เพราะชีวิตเขาเนี่ยมีความสุขมีความราบรื่น ต่อเมื่อเจอธรรมต่อเมื่อเจอความทุกข์นั่นแหละนะที่จะทำให้หันมาสนใจธรรมะ ก็มีตัวอย่างมากมายนะ ในบรรดาเอตทัคคะ หลายท่านเนี่ย ที่ชีวิตเนี่ย ก็เคยราบรื่น ก็เลย ไม่ได้มีความสนใจธรรมะ ไม่ได้คิดที่จะปฏิบัติธรรมอะไรเลย แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยพอเจอเหตุร้ายเข้า ก็ไม่มีทางออกไม่มีที่ไป อย่างที่เคยเล่าอยู่เสมอเนี่ย นางกีสาโคตมีเนี่ย ชีวิตนี้กำลังเจริญรุ่งเรือง มีสามีที่ดีมีฐานะ ที่มั่นคง มีลูกที่น่ารัก แต่แล้ววันหนึ่งลูกตาย ลูกตายทำใจไม่ได้ต้องอุ้มศพลูกไปหาใครต่อใคร ให้ช่วยจนทั้งตะลังให้ไปหาพระพุทธเจ้า ร้อยวันพันปีนี่ไม่เคยไปหาพระพุทธเจ้าที่เชตวันเลยนะแต่พอลูกตายนี่ ต้องกระเซาะกระเซิงไปหาพระองค์ และพระองค์ก็ออกอุบาย นะให้ไป หาเม็ดผักกาดจากบ้านที่ไม่มีคนตาย พอถ้าหาได้พระองค์จะช่วย นางก็ดีใจนะไปหาเม็ดผักกาดจากบ้านนั้นบ้านนี้ ก็มีคนตายทั้งนั้น บ้านนี้ก็มีคนตายบ้านนั้นก็มีคนตายสุดท้ายก็เลยยอมรับความตายของลูกได้ แล้วก็ตระหนักว่าความตายนี่มันเป็นหรือความสูญเสียนี่เป็นสิ่งที่ ทุกคนต้องเจอ พอเอาลูกไปฝังแล้วก็ มากราบทูลมาเฝ้าพระพุทธเจ้าคราวนี้แหละพระพุทธเจ้าก็เลยแสดงธรรม แสดงธรรมให้เห็นโทษของความยึดติด ในลูกในทรัพย์ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง นางก็บรรลุธรรมเลยนะเป็นพระโสดาบัน จากคนซึ่ง ไม่ค่อยมีสติสตังเมื่อสักเมื่อสักชั่วโมงสองชั่วโมงที่แล้ว ตอนนี้กลายเป็น พระอริยบุคคลไปซะแล้ว ถ้าไม่สูญเสียลูกนะก็คงจะ ไม่มาพบธรรมะ อันนี้ก็เหมือนกับนางปฏาจารานะนางปฏาจารานี่ก็หนักกว่าอีกนะ นางปฏาจารานี่ ทีแรกก็เสียสามีเพราะถูกงูกัด ตอนหลังก็เสียลูกสองคน คนหนึ่งถูกเหยี่ยวคาบไปอีกคนหนึ่ง ถูกน้ำพัดไป พอกลับไปบ้านก็เพราะว่าพ่อแม่พี่ชายตาย เพราะว่า พายุมันทำให้บ้านเรือนถล่ม นะทับ ตายกันหมดทั้งครอบครัว นางปฏาจารานี่เสียสติเลยนะ กระเซาะกระเซิงผ้าผ่อนหลุดลุ่ย จนท่านได้พบพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าให้ตั้ง เรียกให้ เรียกให้ได้สติขึ้นมา แล้วก็ พูดให้ข้อคิดว่านะ นะ น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เนี่ย มากมายเพียงใดก็ยังน้อยกว่าน้ำตาของผู้ที่เศร้าโศก นะเสียใจมีความทุกข์ครอบงำ เพราะความสูญเสียคนรัก ปฏาจารานะ ทำอะไรอยู่นะเธอจึงยังประมาท เท่านี้แหละนะนางก็ได้สติแล้วก็เกิดปัญญาขึ้นมาเลยนะเห็นว่าสังขารนี่มันเป็นทุกข์ ชีวิตที่พึงปรารถนานี่มันเต็มไปด้วยทุกข์มากเลย แล้วท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน นั่นก็เป็นเอตทัคคะอีกท่านหนึ่งนะ เอตทัคคะด้าน วินัย นาง กีสาโคตมีต่อมาก็บวชนะก็เป็นพระเถรีก็เป็นเอตทัคคะ อีกท่านหนึ่งนะ ในด้านการทรงจีวรเศร้าหมอง นี่เป็นตัวอย่างนะของคนที่ นะ เจอธรรม พบธรรมเพราะเจอทุกข์ ถ้าไม่เจอทุกข์เนี่ยนะก็ คงจะ หลงอยู่ในโลกไปอีกนาน ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพ แต่พอเจอทุกข์เนี่ย และเป็นทุกข์แสนสาหัสนะสำหรับคนเป็นแม่นะ ลองมา ที่ยิ่งกว่าการถูกลูกผลักไสนะ ก็คือการสูญเสียลูกนั่นเอง คนผู้คนจำนวนมากเนี่ยนะ ที่มาเจอธรรม ที่มาปฏิบัติธรรมก็เพราะความทุกข์ บางคนก็ป่วยบางคนก็ สูญเสียลูกบางคนก็สูญเสียพ่อแม่ บางคนก็ธุรกิจล้มละลาย ความทุกข์เหล่านี้เนี่ย ไม่มีใครปรารถนานะ แต่ว่ามันก็มีคุณมันมีประโยชน์ เพราะว่า มันทำให้ผู้คนจำนวนมากเนี่ย พบว่า ไอ้สิ่งที่มีเนี่ยไม่เป็นทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงอำนาจบริษัทบริวารเนี่ย ถึงเวลาทุกข์ใจเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้เลย มันทำให้เกิดตาสว่างเหมือนกันนะ เมื่อรู้ว่า ไอ้สิ่งที่แสวงหาสิ่งที่โหยหาเนี่ย มันไม่สามารถจะทำให้พ้นทุกข์ ก็คงเหลือแต่สิ่งเดียวคือธรรมะ แต่บางคนก็ ก็ไม่ได้เห็นชัดทีเดียวนะจนกระทั่งว่า พอไม่มีทางไปแล้ว มีทางเดียวที่เหลืออยู่คือบวช พอบวชแล้วจึงค่อยพบธรรมะ และพบธรรมะแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่แค่พบเฉยๆแต่ปฏิบัติด้วย ปฏิบัติจนกระทั่งได้เข้าถึง ธรรมะขั้นสูงสุด มีปัญญา เห็นความจริงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เลยสักอย่าง จิตก็หลุดพ้นจากความทุกข์ ตัวอย่างของอิตทัคคะเหล่านี้นะมัน จะว่าไปก็เป็น เป็นแรงบันดาลใจนะเป็นกำลังใจกับผู้คนว่า แม้เจอความทุกข์แล้วเนี่ยชีวิตมันมีทางออก และทางออกจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เกิดจากทุกข์นั่นแหละ เพราะทุกข์มันผลักไส ให้ มาเจอทางที่เป็นหนทางแห่งความดับทุกข์ดับทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอทุกข์เนี่ยอย่าอย่าเพิ่งไปน้อยเนื้อต่ำใจอย่าเพิ่งไปคับแค้น นะจนกระทั่งสิ้นเรี่ยวสิ้นแรงสิ้นหวัง เพราะว่ามันกำลัง มาเพื่อ พาเราเข้าหาธรรม มันมาเพื่อจะให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความจริงของชีวิตก็ได้ และตรงนี้แหละก็เป็นจุดเริ่มต้นของการ ค้นพบธรรม จนออกจากทุกข์ได้ ชาตินี้ก็เพียงเท่านี้นะเอากราบครับ